มานอนพี่ มาแม่ โอ้ย ยิ้มอยู่ผู้เดียวก็เป็นบัดนี้ เอ้ย ใส่หันมาดู ใส่ฮอดแว่นเบิ่งพุ่นได้เดี๋ยวนี้ เฒ่าแล้วเนาะ เอาเบาเสียงลงนิดนึง จะได้บ่โดนลิขสิทธิ์ ฮู้บ่ว่าค่าลิขสิทธิ์มันเท่าใดเดี๋ยวนี้
อย่าจม
ถ้าใส่เพลง อ่ะ สิเว้าให้ฟัง
สิเว้าให้ฟังเด้อ ผู้ใดที่มักใส่เพลงใน Facebook ใน Facebook นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสร้างรายได้ อยากหารายได้จาก Facebook พยายามอย่าใส่เพลงนะคะ บ่ว่าสิเป็นในสตอรี่ก็ซ่าง เพราะว่าสตอรี่เดี๋ยวนี้เขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากสตอรี่ได้แล้ว ในคลิปเรียว ในคลิปยาวนะคะ ถ้าบ่อยากถูกจ่ายส่วนแบ่งนะคะ เพราะว่าลิขสิทธิ์ตอนนี้นะคะ ลิขสิทธิ์ตอนนี้ก็คือ จ่ายให้เขาเจ้า 80% เฮาเป็นคนเฮ็ดคลิปเอง เฮาสิได้แค่ 20% เด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาอยากได้ค่าแรงเต็มๆ ให้เฮาเฮ็ดแบบว่าบ่ต้องใส่เสียงเพลงดีที่สุดนะคะ เพลงมันก็สิมีเพลงที่บ่ได้ถูกแบ่งรายได้ก็มี แต่ว่าถ้าบ่ได้ใส่เลยก็ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นเสียงเพลงของเฮานะ แต่ว่าถ้าเล่นม่วนๆ หัวๆ ก็บ่เป็นหยัง ใส่ได้ ถ้าบ่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้ เล่นแบบม่วนๆ หัวๆ จั่งซี้นะ ถ้าสิเล่นแบบว่าสร้างรายได้จาก Facebook เล่นแบบเอาเหรียญพ่อใหญ่มากหลายๆ จั่งซี้นะ Numfon ก็ยังบ่ได้เหรียญหลายดอก เพราะว่าพอสิได้แหน่ก็พุ้นน่ะ ยามมื้อเช้ามากะ นู่น เหรียญรถ เชื่อว่าเป็นซุคนนั่นแหละ พอสิได้หลายแหน่กะมีอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวกะถูกจำกัดรายได้ เดี๋ยวกะติดเหลือง เดี๋ยวกะโดนจำกัด แบบว่าคอมเมนต์ แบบว่าอุปสรรคมันหลาย มันแบบว่ามันบ่ได้ง่ายที่เฮาคิดอะ เห็นเขาโพสต์หลายๆ เขาอาจจะไปตัดต่อก็ได้ เฮาก็บ่ได้รู้นำเขา แต่ว่าอันจะลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดสร้างรายได้ของเจ้าของเองล่ะสิฮู้เลยว่ามันบ่ได้ง่ายขนาดนั้น มันบ่ได้สร้างรายได้ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือมาบอกแบบเรียวๆ เลย แบบจั่งใดล่ะ ถ้าเป็นผู้อื่นเขาก็บอกว่า อุ้ย ได้เงินหลายจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าผู้เขาเฮ็ดมาโดนแล้ว ผู้ติดตามหลายๆ มันก็แม่นของเขาอยู่ ผู้ติดตามหลาย เวลาเขาลงอิหยัง เขาบ่ต้องโพสต์หลาย เขาก็ได้ ได้ยอดเหรียญหลายเวลาโพสต์รูปภาพข้อความ FC เขาหลายเขามาคอมเมนต์เขาก็ได้โบนัสแล่นขึ้นดีเหรียญขึ้นดี แต่ว่าเฮาอย่าสิเอามาเปรียบกันเพราะว่าช่องของเฮาเอง มีผู้ติดตามแค่หลักพันอย่างช่องของน้ำฝนเองมีผู้ติดตามแค่หลักพันบ่ได้หลายเลย แล้วก็เป็นผู้ติดตามที่แบบว่าส่วนมากที่เป็นแบบว่าคนรู้จัก ซึ่งเวลาเขาโพสต์อีหยังเขาก็บ่ค่อยเบิ่งคลิปเฮาอยู่แล้ว อันนี้เรื่องจริง ว่าแต่เห็นหน้าเฮานี่ปัดหนีปัดหนีแม่นแต่ละกะ อันนี้คือเรื่องจริง โดยเฉพาะนี่อีหลีเนี่ยเห็นคลิปข่อยนะ ปัดหนีปัดหนีเนี่ยบ่เคยเบิ่งบ่เคยคอมเมนต์บ่เคยกดแชร์บ่เคยกดถูกใจอีหลี <laughs> บ่เคยซอยทำมาหากิน ใส่ถ่ายคลิปใหม่อ่ะบ่มีอีหลีบัดนี้คนที่เบิ่งคลิปเฮาอ่ะส่วนมากจะเป็นคนภายนอกที่เห็นคลิปเฮาเด้งขึ้น เห็นโพสต์เฮาเด้งขึ้นจั่งซี้นะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้ซีเรียสเฮ็ดสะสมไปแม่นเดือนนี้เฮาสิได้เหรียญบ่หลายหรือจั่งใดก็สะสมไปเรื่อยๆบ่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเฮาเองก็มีงานประจำอยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆคิดซะว่าเฮ็ดเสริมไปถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งคลิปมันปังคลิปมันดัน ผู้ติดตามหลาย รายได้มันก็สิหลายขึ้นเองให้คิดแนวนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนสู้ๆอย่าสิไปซีเรียสเรื่องรายได้มากมายนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าอยากเล่นแบบมีรายได้อีหลีก็คือขายของ ขายของใน Facebook จั่งซี้นะเฮาหาแนวอื่นมาขายอันนั้นนะมีรายได้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้ำฝนสนับสนุนทุกคนที่เฮ็ดคลิปนะคะเฮ็ดคลิป คลิปคือทรัพย์สิน คลิปคือทรัพย์สินเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้ว คลิปที่เฮาโพสต์ลงไปบ่ว่าสิเป็นคลิปยาวคลิปสั้นหรือแม้กระทั่งรูปภาพ หรือแม้กระทั่งข้อความและที่สำคัญสตอรี่นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ แม้มันสิน้อยก็ช่าง เพราะว่าผู้ติดตามเฮายังน้อย แม้มันสิน้อยในมื้อนี้แต่ว่ามื้อหนึ่งมันสิหลายในมื้อหน้าแน่นอนถ้าเฮาบ่หยุดเฮ็ดซะก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือสะสมทีละนิดละหน่อยไปอาศัยแบบขยันโพสต์ดู๋ๆเพราะว่าช่องเฮาผู้ติดตามยังบ่หลายจั่งซี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็สิมีความพัฒนาของเจ้าของขึ้นแบบหลายอีหลีแบบว่าเฮาเฮ็ดซุมื้อเฮาสิเก่งขึ้นนะพี่น้อง มันสิมีความพัฒนาในเจ้าของเองอยู่แล้วนะคะเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็อายเฮาก็บ่จักสิเว้าอิหยังจั่งซี้ให้เฮ็ดไปโลดพี่น้อง สนับสนุนเต็มที่ถ้าเฮ็ดได้ก็ดีกับตัวเฮาเองนั่นแหละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อ แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย